เรื่องย่อละคร สังข์ทอง ไม้พลอง ทองใบ กับการตายของคุณพระ เหล่าทาสถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร การต่อสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมจึงเกิดขึ้น เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองสุวรรณธานี เมืองที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกับกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นเรื่องราวของสังข์ทอง ไม้พลอง และทองใบ สามเพื่อนรักที่เป็นทาสในเรือนของคุณพระบำเรอกรุง สังข์ทอง ทาสหนุ่มสุดหล่อ ปากหวานพูดเก่งช่างประจบ ไม้พลอง ทาสหนุ่มสุดทื่ม จอมบ้าพลัง มือไว ชอบใช้กำลัง และทองใบ ทาสหนุ่มสายคิ้วอีกคนในแก๊ง นักประดิษฐ์ประจำกลุ่ม ซึ่งของแต่ละชิ้นที่ทองใบทำ มันช่างคล้ายกับของที่เกิดขึ้นในยุคปี สองพันยี่สิบห้า เหลือเกิน ทั้งสามคนสนิทและเป็นเพื่อนรักกันมาก แต่ก็มีวายมาขัดแข้งขัดขากันเอง เพราะดันไปหลงเสน่ห์โจลี่ มิชชันนารีฝรั่งที่เข้ามาสอนภาษาอังกฤษให้กับลูกๆของคุณพระบำเรอกรุงอีกหนึ่งคนที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ นั่นก็คือกระต่าย หงพรายเด็กหญิงสิบขวบ ซึ่งตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เธอมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ และคอยกระซิบบอกเหตุกับสังทองเป็นประจำ จนวันหนึ่งที่คุณพระบำเรอกรุงผู้มีเมียมาแล้ว เก้าสิบเก้า คน อยากจะจัดงานฉลองมงคลสมรสครั้งแรกกับนวลละออ สาวชาววังที่คุณพระไปต้องตาต้องใจเข้า ซึ่งดันเป็นวันเดียวกับที่สุริยุปราคาจะมาถึง ชาวบ้านต่างตื่นเต้นและแตกตื่นลือกันไปทั่ว เพราะนี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเมืองสุวรรณธานี ซึ่งงานแต่งงานของคุณพระกับนวลละออนั้นมีแขกมาร่วมงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรำพึง จำปี โจลี่ ขุนบำรุงนคร ทองพิภพ หมื่นอินและขาดไม่ได้คือสังทอง ไม้พลองและทองใบ ระหว่างที่งานแต่งงานดำเนินไปนั้นเอง ก็เกิดเงาของสุริยุปราคากลืนกินดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดไปทั่ว ชาวบ้านต่างออกมาตีกรอกเคาะไม้ จุดประทัดยิงปืนเพื่อขับไล่ราหู เสียงดังไปทั่วสุวรรณธานี เสียงขับไล่ราหูนั้นดังมาถึงในงานแต่งงาน และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเสียงกรีดร้องดังลั่นงานแต่ง เพราะจู่ๆคุณพระบำเรอกรุงก็ไปกองอยู่ที่พื้น ถูกยิงตายในงานแต่งงานของตน ในความชุลมุน หมื่นอินเห็นทองใบอยู่ไม่ไกลจากร่างคุณพระ พร้อมกับถือปืนอยู่ในมือ หมื่นอินจึงบอกให้ลูกน้องตำรวจที่มาด้วยกันเข้าจับกุมตัวทันที และยิ่งพอได้รู้ว่าทั้งสามเป็นทาสที่ปลอมตัวเข้ามามั่วดริ้งก็ยิ่งไปกันใหญ่ คนในงานเริ่มพูดกันว่าไอ้ทองใบนี่แหละคือฆาตกรถึงทองใบจะพูดว่าตนเองไม่ได้ทำก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะหลักฐานทุกอย่างมันช่างเหมาะเจาะเหมาะเหม็งให้พวกเขาเป็นผู้ร้ายเสียเหลือเกิน งานนี้เลยต้องเล่นใหญ่ใส่ไข่หนีการจับกุม พวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าไม่ใช่ฆาตกร ทั้งสามคนกับอีกหนึ่งหงพรายเลยต้องหาฆาตกรตัวจริงให้จงได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามชม ออกอากาศทุกวันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทาง Thai PBS ช่องหมายเลขสาม เริ่มออกอากาศตอนแรก วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้